สวัสดีท่านผู้ชมเจอกันด้วยนะครับ แล้วเราจะมาเล่นเกม Hider.io นะครับ ก็เป็นเกมซ่อนแอบนะ โอเค เกมนี้ก็มันนะ ผมจะลองเล่นดูเนี่ยก็ เลเวล 1อยู่นะผมก็เพิ่งโหลดมานะ เมื่อวานนี้ตอนเย็นๆนะ ตอนมืดอะ เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้มึงไม่จัดการเนี่ยไอเนี่ยไอ เหี้ย ที่เหี้ยอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกเนี่ยเสาไฟตัวเนี้ย7 6 5ดิมึง4ดิมึง3ดิมึงขยับดิมึงเอาอ้าว bye bye เยสเอา อะไรหมดเวลาทีมซ่อนแอบชนะเยดู กูจะเป็นคนซ่อนแอบหรือกูจะเป็นคนนั้นวะ พื้นที่รกร้างเอ้ยผมชอบนะพื้นที่รกร้างอ่ะมันเหมือนบ้านๆอ่ะ ชอบ เป็นไงวะ เราเป็น ทีมตามหา ไหนวะแฟนรอนไทยเยสกูเองสวัสดีครับ นี่ครับผมเองครับแฟนรอนไทยครับสวัสดีครับ โปรแกรมอัดไว้ตรงไหนดีวะไว้ตรงนี้กัน ไว้ข้างบนเนี่ยโอเค ได้ นี่ของแฟนรอนไทย ไหนวะเป็นตัวไงวะ นี่ครับเป็นตำรวจ หน้านิ่งซะเชียว หน้านิ่งซะเชียว เดี๋ยวไปดูสายแอบก่อน เฮ้ย กูเห็นนะกูจำแบบนี้ได้ ไม่ต้องไม่ต้อง มาแล้วจ้ะ เริ่มเรียบ ไปเว้ยเพื่อนไป คือถ้าเราตีปุ๊บเราจะอันนั้นครับถ้าเราตีผิดเราจะเจ็บนะไม่รู้นะไม่เคยเป็นสายอันนี้มาก่อน รถไม่ใช่อ่ะ ขวดเบียร์เหรอ ผมจำได้ว่ามันมีโซฟา เดี๋ยวไปดู งงอะไรนะ อะไร กล่องแล้วหนังสือเลวเฮ้ย อยู่ไหนวะ เจ็บโอ๊ะเจ็บเลยเจ็บเลยตีแป๊บเดียวนี่กูเจ็บ บอกเลยนะโคตรเจ็บ เจ็บไปหนึ่งหัวใจเจ็บตรงไหนวะ เดี๋ยวอยู่ตรงไหน เดี๋ยว อ๋อ อ้าว ใครแตะเดี๋ยว โอเค ตัวผมตายไปแล้วเมื่อกี้ตกใจ ไอ้นี่โอ้ไม่ใช่ ไอ้นี่มันมีอยู่แล้วไอ้นี่กล่องผมจำได้นะตรงนี้มี หาดีๆเว้ยเฮ้ยห้องนี้ผมอันนี้หรอวะ รู้แล้วมึงใช่ไหม มึงจะ เจอไอสัตว์ตาย คุณใช้พลังหมดแล้วเย้กูตาย โอ้ย แล้วกูทำไม ไม่หาตั้งแต่ตอนแรก เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ย สายโหดโดดเยส เนี่ย เลเวล58นี่ตรงนี้ดิ โอ้กระจ้อยลอยนะมึง กูโอ้โหแม่งหากันกูเอ้ยชักโครกเฮ้ยกูเข้ามาห้องนี้แล้วกูไม่เจอได้ไงวะชักโครกอ้าว โอ้ย ห้องนี้มันไม่ใช่ห้องน้ำห้องมันก็เป็นห้องน้ำด้วยว่ะ เออน้ำเขียวๆเหลืองๆโอเค เดี๋ยว ตัดไปตอนที่แบบมีเกมเริ่มกันเลยนะตัดแป๊บเฮ้ยตัดดิ ท่านผู้ชมครับยังไม่จบครับไอ้นี่ครับแม่งชื่อว่าอะไรวะกูสายมั่วไอสัตว์คือมึงจะตายใช่ไหม มึงจะตายใช่ไหมเยเวลาจะเริ่มนะครับไม่ต้องตัดหรอก กูไป ไม่ตัดดีกว่าครับหมดเวลาครับ โอเค โอเค รอเริ่มเกม โอเค รอเริ่มเกมแคมป์ครับด่านแคมป์ โอเค เฮ้ยเราได้เป็นหินหินหิน เอ๊ะหินซ่อนตรงไหนดีวะ เดี๋ยวตรงนี้เบียดเบียดเบียดโอ้ยเบียด โอ้ย โอ้ โอ้กำลังหาอยู่เฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่เพื่อนเราเหรอ ผมมีที่แอบดีๆแล้วแหละ นี่ครับตั้งก้อนหินไว้ตรงนี้กัน นะ แบบอยู่ด้านหลังโอเคล็อกตัวครับโอเคล็อกตัว ต้องอยู่ใกล้ๆกัน ใกล้ๆกันเนี่ย เย้ คงมองไม่เห็นกูนะ กูนี่แบบ แอบกระเชียนนะ กูกลัว แอบในรถแอบในท้องรถอะ แอบในท้องรถดีกว่า ไอ้ แอบในท้องรถ มองเห็นกูนี่ จังหวะนี้ นะครับ ดูไหนดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่อีกละสายโหดโดดเยสเย่คนเดิมคนเดิม ไอ้นี่หาไปทั่วดิมึงเอ้ยมันอยู่ข้างบนเยส แอบเนียนมึงโอ้โหแอบเนียนมึง โอ้โหวิ่ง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  แล้วกูอ่ะกูยังไม่โดนใช่ไหมกูยังไม่โดนใช่ไหมอย่านะ อย่านะทำไมผมแอบใต้ท้องรถไม่ได้อีกอะ อยากรู้อะ แล้วเข้าตรงนี้ดิไม่ได้ อยากรู้อะ ติดล้อรถอะไรปะ อ๋อรู้แล้วมันติดอะไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงมองไม่เห็นจริงเหรอเยโต้ มองไม่เห็นเว้ย เยส งอขนาดกูอยู่ใต้ท้องรถนะยังมองไม่เห็นกูอีก นะฮะโอเค โคตรอะไรที่มันดีมากคันหลังก่อนนะ กลัวแมงมุมมากตอนนี้แมงมุมอยู่ข้างบ้าน ไม่ใช่ข้างบ้านตอนนี้แหละโอเคครับ ลงไปดิลงไปโอ้แม่ง กูต้องชนะแล้ววะเนี่ยโอ้โหเวลาอีกตั้งเยอะนะครับต้องชนะแล้ว เหลือเวลาอีก2 นาทีเอ้ยอย่ายืนตรงนั้นโอ้ยไอ้มึงทำไมมองไม่กลับด้านหลังวะ งอ ทำไมมึงไม่มองกลับด้านหลังด้านหลังก็มี เตะเลยแตะเลย แม่ง ปีนดิ ปีนไม่ได้นี่หว่าลืม นะฮะ โอเคโอ้โหไอ้นี่ก็แอบกับเพื่อนทำไมไม่ล็อกตัวครับ ไม่ล็อกตัวอีกโอ้กาก โอ้โหนี่ใต้ท้องรถเหมือนกันหิน ก็ต้องจัดเย็ด เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตีไปรถหัวใจนึงเลยไว้ มันมองไม่เห็นผมจริงเหรอใต้ท้องรถเนี่ย กับเพื่อนเพื่อนชื่อว่าอะไรเนี่ยพอมั่นเนยเลเวล23เราเลเวล1โคตรกาก โอ้โหไอ้นี่ก็เลเวล1ว่ะคนตามหาอ้าวตาย <laughs> ตายเลยอ้ายเฮ้ยผมมีเวลาที่จะเดินได้นิดนึงด้วย อะ ไม่ล็อกตัวแล้วไป เริ่มไหม เฮ้ยเอาไหมอ้าว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเวลาใกล้จบแล้ว ไม่ต้องหรอกโอเค ไม่ใช่กูขยับแล้วมึงเห็นนะเว้ย ตรงนี้น่าจะเนียนสุดแล้วแหละ เนียนจริงนะ เฮ้ยมันจะมา ล็อกตัวล็อกตัวก่อนล็อกตัวล็อกตัว แม่งไปตัวหนึ่งแล้ว กูขอขยับไปด้านหน้าได้ไหม ไม่ได้ เราต้องชนะเราต้องชนะ เหลืออีกหนึ่งก็คือเราเอง อย่า เย็ดสิ่งของที่หนึ่งเอ้ยสิ่งของที่เหลือหนึ่ง มึงหากูไม่เจอแน่มึงหากูไม่เจอแน่กูชนะแน่กูชนะแน่กูชนะแน่ไอ้ควายไอ้ทุเรศไอ้ทุเรศกูชนะ เจ็ดชนะ เจ็ดชนะเย้เตอเตอเดอเตอเดอ หากูไม่เจอจริงเหรอ กูอยู่ใต้ท้องรถ แม่ง พอหมดเวลามันก็หาเจอเนาะโอเค อันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วครับ <coughs> โอเค เอ้ยเราเป็นอะไรอะ สร้อยคออ๋อร้านบริการสะดวกซื้อดิครับสร้อยคอเนี่ย แล้วสร้อยคอมันอยู่ไหน เที่ยว หาไม่เจอ เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะเว้ย อันนี้นี่ไม่ใช่กระโดด ลืมนี่ไม่ใช่กระโดด ตกใจเฮ้ย ตรงนี้ เข้าไปตรงนี้ได้ปะ โคตรเนียนเลย บอกเลยโคตรเนียน หากูไม่เจอแน่ สร้อยคอจะเป็นสิ่งสกปรกนะฮะ <laughs> เป็นละอ่อนไทยนะฮะ เออ ต้องตั้งชื่อแบบนี้นะ คนไทยจะได้รู้ว่าเราเป็นคนไทยเนี่ย เออ อะไรประมาณนั้น เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว หากูไม่เจอแน่ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เพื่อนแม่ง โว้ ไป อย่าหากูนะ กูอยู่นี่ มึงมองไม่เห็นกูแน่ ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ อย่า อย่า <laughs> อะไรของมึงวะ เฮ้ย หนังโป๊อีกแล้ว ไม่ดูโฆษณาบ้า ขอโทษด้วยครับ จบเลยครับเกมนี้ สวัสดี ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ตอนนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย โห 10 นาที กว่ามัน 10 นาทีแล้วเหรอ โอ้ my god เฮ้ย จบคลิปดิ